สวัสดีครับ นี่ก็เป็นรายการ Mario Cast นะครับ episode สองนะครับผม ก็จริงๆตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษนะครับที่ เราได้อัดขึ้นมาเฉพาะกิจนะครับก็เลยจะเหลือเพียงแค่ผมคนเดียวนะครับ ซึ่งเฉพาะกิจอะไรเนี่ยก็ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับผม คือจริงๆอัน เทปนี้เนี่ยเราตั้งใจจะอัดกันตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสามนะครับ แต่ว่ากลัวจะกั้นเอาไว้ไม่อยู่นะครับก็ ก็เลยให้เวลาผ่านไปนิดนึงก่อนนะครับแล้วถึงค่อย มาทำซึ่งวันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับก็เลย จะมาขอพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยนะครับซึ่ง บอกได้เลยว่านี่เป็นช่วง ช่วงเวลาที่ ตัดสินใจนะครับทำใจ แล้วก็เป็นรายการที่ ทำยากที่สุดเท่าที่เคยทำมาก็ว่าได้นะครับผม คือ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ ช็อกนะครับ เรื่องที่ เราต้องสูญเสียนะครับคุณซาโตรุ อิวาตะกันไปนะครับเมื่อวันที่สิบสามนะครับจริงๆก็ จริงๆก็ เขา ไปสบายเนี่ยวันที่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าเราทราบข่าวกันก็วันที่สิบสามแล้วนะครับผม ด้วย โรคมะเร็งใน ถุงน้ำดี นะครับผมแต่ว่าก็มีอาการแทรกซ้อนอื่นนะครับจริงๆก็ไปผ่าตัดมาแล้วนะครับแต่มีอาการแทรกซ้อนอื่นทำให้ เสียชีวิตลง นะครับผม ซึ่ง อิวาตะเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทนะครับแล้วก็ ขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ใน ผู้กุมบังเหียนให้กับ Nintendo นะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันสอง นะครับ แล้วก็ ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมซึ่งเขาก็มีอายุเพียง แค่ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งอายุแค่นี้ยังยังทำอะไรให้กับวงการได้เยอะมาก เป็นอะไรที่น่าเสียดาย น่าเสียดายมากเลยครับผม แล้วก็คืออิวาตะเนี่ย เป็นบุคคลที่ ค่อนข้างมีความสำคัญในวงการเกมเป็นอย่างมาก นะครับผมเขาเป็นผู้ที่ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็สร้างกระแสให้กับวงการเกมนะครับหลายต่อหลายอย่าง นะครับแล้วก็ยังมีภาพลักษณ์ แบบใจดีดูไม่ถือตัว ลงมาลุยตลาดด้วยตัวเองบ่อยครั้งนะครับผมจนพวกเราเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเขากันดี นะครับผม แล้วก็คือด้วย วิสัยทัศน์หลายๆอย่างที่เขาทำก็ทำให้ Nintendo เป็น Nintendo ถึงทุกวันนี้นะครับผม แล้วก็มีคำพูดประจำตัวนะครับตอนที่เขา พูดเอาไว้นะครับผมก็ on my business card I am a corporate president in my mind I am a game developer but in my heart I am a gamer นะครับผมก็แปลก็ประมาณว่าบนนามบัตรเนี่ยผมก็เป็นแค่เป็นประธานบริษัทคนหนึ่งนะครับแต่ความในความคิดของผมเนี่ยผมก็ยังเป็นนักพัฒนาเกมอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วหัวใจของเขาก็ยังเป็นเกมเมอร์อยู่ดี นะครับผมซึ่งก็เป็นประโยคที่พูดมาในงาน ถ้าทำไม่ผิดจะเป็นงาน จี ดี ซี ปี สองพันสิบห้า เอ้ย สองพันห้า นะครับผมก็ผ่านมาประมาณสิบปีแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เขาพูดไปเนี่ยก็ก็ค่อนข้างซื้อใจนะครับค่อนข้างซื้อใจ เกมเมอร์นะครับแล้วก็แฟนๆ Nintendo ทั่วโลกนะเพราะหลังจากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเองก็ยัง ใหม่อยู่ในการที่จะมาจับตลาดของ Nintendo นะครับคนก็ยังไม่ค่อยจะรู้จักดีนะครับแต่พอหลังจากที่ได้กล่าวประโยค พวกนั้นออกไปเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยมีตัวตนแล้วก็มีคน รู้จักมากขึ้นบ่งบอกถึง character ของเขาเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นว่าเออเขาเป็นเกมเมอร์นะ อะไรเงี้ยเขาจะมาบริหารงานด้วย หัวใจของคนที่เป็นเกมเมอร์ดังนั้นเขาก็จะเข้าใจว่าเกมเมอร์ต้องการอะไรนะผมก็ทำให้ตัวตนของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งตัวตนของเขาแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับความเป็น Nintendo มากที่สุดเลยนะครับผม ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในวงการเกมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีผู้บริหารคนไหนนะครับลงมาลุยนะครับลงมาเล่น ตลาด เกมขนาดนี้มาก่อน นะครับผมซึ่งบางทีก็มีคำพูดกล่าวเท่ๆหล่อๆกันไปนะครับแต่ก็พูดกันไปเพื่อแบบให้ดูดีเป็นงั้นนะนะครับแต่สำหรับเขาคนนี้ไม่ใช่นะครับผมมันมันเหมือนเป็นสัญญาว่าเขาจะทำแบบนั้นด้วยสัตย์จริง นะครับผมเป็นคือคือตัวเขาเองเนี่ยได้แสดงความเป็นเกมเมอร์นะครับให้เราได้เห็นเนี่ยตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามนะครับผมคือคือเนื่องเนื่องจากเขาตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ พัฒนาเกมมาก่อนนะครับผม ทำให้เราเนี่ยได้ เห็นถึงความจริงจังนะครับในการสร้างเกมสร้างเกมเพื่อคนเล่นเกมจริง มากกว่าที่จะสร้างเกมมาเพื่อ โกยรายได้ไปแบบดื้อๆนะครับผม ทุกอย่าง ผลงานต่างๆที่เขาสร้างมาแล้วแล้วแต่มีสีสันมีคุณค่าแล้วก็ มีเป็น iconic น่าจดจำนะครับผมแล้วก็มีความคุ้มค่าพอที่จะจ่ายเงินให้กับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะครับผม ซึ่งเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นก่อนที่เขาจะมารับตำแหน่งนี้หรือว่าหลังจากที่เราเขาได้รับตำแหน่งนี้ไปแล้วผลงานต่างๆที่ออกมาจาก ฝีมือของเขาเนี่ย คือคือ จะพูดว่าไงอะ มั่นคง ตลอดคือคือมีวิสัยทัศน์ที่ที่ที่ดีทำเกมออกมาในมาตรฐานเดิมตลอดนะครับผมทำให้เกมเมอร์ทุกคนเนี่ยรู้แล้วแต่ ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็รักเขาคนนี้ค่อนข้างมากพอสมควรเหมือนกันพูดถึงประวัติของ ของอิวาตะแล้วเนี่ยคือเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะครับโดยตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นโปรแกรมเมอร์ตั้งแต่สมัย มัธยมตั้งแต่คือตั้งแต่สมัยเรียนอะเอาง่ายๆคือเลือกเรียนมาทางนี้โดยเฉพาะเลยโดยที่ทางบ้านไม่ไม่ไม่สนับสนุนนะครับผมจึงจนถึงขั้น พ่อของเขาเนี่ยไม่ไม่คุยกับเขาเลยเป็นแบบครึ่งปี นะครับผมแต่สุดท้ายก็ยอมรับในตัวเขาจนได้นะครับผม ซึ่งผลงานแรกของเขาในตอนสมัยเรียนเนี่ยก็คือการทำ เกมเบสบอล นะครับผมบนเครื่องคิดเลขซึ่งก็เป็นเครื่องคิดเลขแบบ เครื่องเครื่องคิดเลขแบบใส่ใส่สูตรได้ครับผมใครที่เรียนทาง โปรแกรมเมอร์มาอะไรเงี้ยก็ก็น่าน่าจะรู้จักกันดี นะครับผมหรือเรียนวิศวะอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งเขาก็ทำแล้วก็เอาให้เพื่อนๆเล่นนะครับก็ ประทับใจกันไปนะครับผมก็เป็นการโชว์ความสามารถของการ programming นะครับตั้งแต่วัยรุ่น นะครับผมซึ่งพอเรียนจบเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาทำงานกับ HAL Laboratory นะครับผมซึ่งเป็นสตูดิโอนะครับ Second Party ของ Nintendo นะครับมีผลงานเด่นๆก็อย่างเช่น Kirby Kid Icarus หรือว่า จะเป็น ซีรีส์ของ Super Smash Bros นะครับผมก็มาจาก สตูดิโอนี้เหมือนกัน นะครับผมโดยเขาเข้าไปร่วมทำงานเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วครับผมเพราะว่า ได้โชว์ความสามารถนะครับแล้วก็วาดลวดลายโชว์ลีลาแบบโดดเด่นมากนะครับผม พออยู่ได้จนถึงปี สองพัน นะครับผมก็ได้ย้ายเข้ามาทำงานกับทาง Nintendo แบบเต็มตัวนะครับ แน่นอนนะครับด้วยด้วยทักษะและความสามารถของเขาที่โดดเด่นเนี่ยแล้วก็ยังมีวิสัยทัศน์ที่ที่กว้างไกลมีมุมมองที่ดีแต่ยังมีไอเดียที่โดดเด่นอีกด้วยเนี่ยก็ ทำให้ในปี สองพันสอง นะครับ จะเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลนะครับเมื่อ ปู่ฮิโรชินะครับได้เรียกตัวเขานะครับเข้าไปพบนะเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ปู่เนี่ยก็บรรยายเกี่ยวกับการเดินทางการดำเนินมาของบริษัท Nintendo ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้อะไรอะไรไงตั้งแต่ ยังเป็นบริษัทไพ่กระดาษอะไรเงี้ยจนกระทั่งถึง บริษัทที่ทำวิดีโอเกมนะครับผมซึ่งตอนนั้นนะอิวิตะก็คิดว่าคงจะโดนเล่นงานแล้วแน่นอนนะครับผมแต่ปรากฏว่าปู่ฮิโรชิเนี่ยก็ให้ อิวาตะเนี่ยเป็นประธานบริษัทคนใหม่แทนปู่นะครับผมซึ่ง เป็นจุด หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ของอิวาตะเลยนะครับผมโดยโดยมีสิ่งที่ปู่พูดถึงอิวาตะในตอนนั้นว่าคือเหตุผลที่ เลือก อิวาตะนะครับขึ้นเข้ามาเป็นตำแหน่งนี้ก็เพราะว่าคือเขาเนี่ยมีทั้งความรู้ความเข้าใจและความสามารถนะครับในส่วนของ ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของ Nintendo ซึ่งเขาเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่จะมารับในตำแหน่งนี้นะครับซึ่ง ปู่ฮิโรชิครับก็ตัดสินใจไม่ผิดเลยนะครับผม ซึ่งนั่นก็เป็นการที่ทำให้ทำให้อิวาตะเนี่ยเป็นประธาน Nintendo คนแรกที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ ตระกูลยามาอุจิเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ โดย จนถึงปัจจุบันเนี่ย เขาก็ได้เป็นทั้งโปรดิวเซอร์นะครับเป็น Exclusive Producer รวมกันแล้วเนี่ยกว่าสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเกมนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเกมนะครับทุกทุกท่านไม่ได้ไม่ได้ฟังผิดนะครับผมแล้วก็ยังมีชื่อปรากฏในเกมอื่นๆอีกนะครับอีกสิบกว่าเกมแล้วก็ยังเป็น director ของเกมเองอีกสองเกม แล้วก็ยังเป็น Special Thanks นะครับในเกมอื่นอีกแปดเกมนะครับผมแล้วก็ด้วยผลงานโดดเด่นนะครับแบบนี้คนก็รู้จักกันไปทั่วโลกนะครับยังเคยได้ ถูกนำเสนอชื่อนะครับไปเป็น ซี อี โอ ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะครับผมจากนิตยสาร บารอน นะครับผม อิวาตะเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นนะครับแต่ว่าก็มีความยืดหยุ่นไปพร้อมๆกันนะครับผมเขา ทำให้ เกมหลายๆเกมที่กำลังประสบปัญหาอย่างเช่น ทำไม่ทันนะครับหรือหาทางออกไม่ได้ให้กลายเป็นจบด้วยจบลงด้วยดีตลอดนะครับอย่างเช่น เอา coding นะครับของเกม Balloon Fight นะครับที่ เขาเป็นคนเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองเนี่ย เอาไปปรับปรุงแล้วก็ทำออกมาเป็นฉากน้ำใน Super Mario Bros. ได้นะครับหรือจะ ช่วยทำเกม Super Smash Bros. ภาค Melee นะครับของ GameCube เนี่ย ที่กำลังจะเสร็จไม่ทันกำหนดเนี่ยให้เสร็จทันกำหนดได้ นะครับเพราะว่าด้วยปัญหาบั๊กมากมายนะครับผม แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกมนี้เนี่ยไม่สามารถออกมาขายได้ทันตามที่กำหนดนะครับก็จะส่งผล เสียให้กับ เครื่อง GameCube ได้นะครับผม หรือว่าการจะ เอา แมปนะครับผมของภาค Red Green Blue นะครับผมเข้าไปไว้ในภาค Gold Gold and Silver ได้นะครับผมทั้งที่เกมเนี่ยก็มีความจุแทบจะไม่พออยู่แล้วนะครับคือเต็มปลีแล้วนะครับผมก็ซึ่งนั่นก็เลยทำให้เนี่ยภาค Gold and Silver เนี่ย ก็ มียิมให้ลุยกันถึง สิบหก ยิมเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ยังไม่รวมอีกสารพัดเกมนะครับที่เขาจะมานั่งดูโค้ดนะครับตรวจโค้ดด้วยตัวเองหรือบางทีก็นั่งแก้บั๊กด้วยตัวเองด้วยนะครับผม เรื่องประทับใจของเขาอีกเรื่องหนึ่งก็ ที่เราไม่เคยเห็นผู้บริหารคนไหนทำมาก่อนก็นั่นก็ในยุคที่แบบ ทรี ดี เอส ออกมาแรกๆเลยนะครับผม ตอนตอนนั้นเนี่ยเครื่อง ทำเหมือนจะไปไม่รอดนะครับ สุดท้าย Nintendo ก็ตัดสินใจนะผันราคาเครื่องให้ถูกลงนะครับแล้วก็ยอมขายขาดทุนนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ยอดขายนะครับของเครื่องเนี่ยพุ่งกระฉูดขึ้นมาทันทีนะครับผม ในตอนนั้นเนี่ยอิวาตะก็นะครับออกสื่อนะครับผมออกมาขอโทษนะครับสำหรับผู้ที่ ซื้อเครื่องไปก่อนที่จะลดราคานะครับออกมาขอโทษด้วยด้วยตัวเองเลยนะครับผม แล้วก็พร้อมยัง มีการปลอบใจนะครับผมก็มอบ เกมนะครับ Virtual Console นะครับ ของ Famicom นะครับแล้วก็ Game Boy Advance นะครับอย่างละสิบเกมนะครับรวมเป็นยี่สิบเกมนะเพื่อชดเชยให้กับผู้เล่นที่ซื้อเครื่องไปก่อนที่เครื่องจะลดราคานะครับแล้วก็ แถมยังชดเชยให้กับบริษัทนะครับด้วยการลดเงินเดือนของตัวเองนะครับไปครึ่งหนึ่งนะครับผม เจอแบบนี้เข้าไปครับคือแฟนๆเนี่ยหรืออย่างผมเนี่ยที่ซื้อเครื่อง Day one นะครับก็ ก็โกรธไม่ลงโกรธไม่ลงจริงนะครับผมแล้วก็ยังมีครั้งที่สองอีกด้วยนะครับก็คือผ่านมาไม่นานนี่แหละคือช่วงที่ Wii U เนี่ยออกมาขายแล้วจะทำทำกำไรไม่ได้ในช่วงแรกๆนะครับผมวิตะก็ ประกาศลดเงินเดือนตัวเองครึ่งหนึ่งอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ ห้าวหาญนะครับใจเด็ดแล้วก็พูดจริงทำจริงนะครับแล้วก็น่าเห็นใจมากเหมือนกันนะครับผมยิ่งไปกว่านั้นนะครับใน ช่วงกลางปี สองพันสิบสี่ นะครับกลางปีที่แล้วนะครับผม ก็มีการประกาศว่าอิวาตะเนี่ยจะไม่ได้มาเข้าร่วมในงาน อี ทรี นะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นงาน digital event นะครับเหมือนกับปีนี้นะครับผมซึ่งเราก็มารู้ทีหลังว่า ตัวเขาเองเนี่ยเข้ารับผ่าตัดเพื่อรักษามะเร็งในท่อน้ำดีนะครับผมทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถมาร่วมงาน อี ทรี ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็หายไปประมาณแบบ สองสาม เดือนไม่ออกสื่อไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะครับผมแต่พอรักษาตัวหายปุ๊บ ออกมาก็มาทำขายตรง Nintendo Nintendo Direct เลย นะครับผมก็ซึ่งแต่ว่ามาแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่แบบ อิดโรยผอมโซนะครับผมแล้วก็ยังจะมาขอโทษพวกเราอีกว่าที่หายไปอะไรเงี้ยคือ คือพวกเราก็ ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนดีจริงๆนะครับผมแล้วก็ ที่ผ่านมาไม่นานครับ อี ทรี สองพันสิบห้า เนี่ยครับผม ซึ่ง เขาก็ไม่ได้มาร่วมงานอีกตามเคยนะครับเราก็เลยคิดกันว่า เเขาคงไปอยู่ซุ่มนะครับดูแลทีมงานที่ ผลิตเครื่อง เอ็น เอ็กซ์ นะครับผมก็เลยสละเวลานะครับตรงนี้ให้คนอื่นเนี่ยมาร่วมงานแทนนะครับผม แต่พอมาถึง วันที่สิบสามนะครับเราก็รู้ความจริงว่า คืออิวาตะเนี่ยกำลังอาการทรุดนะครับกำลังรักษาตัวอยู่นะครับโดยไม่มีใครคนไหนเนี่ย ได้รู้ข่าวข่าวของเขาเลยนะครับแม้แม้แม้แต่นิดเดียวเพราะว่า Nintendo เนี่ยไม่เปิดเผยอะไรเลยนะครับ จนกระทั่งเห็นก็แค่ใบประกาศนะครับผมวันที่สิบสามนะครับเช้าวันจันทร์ ก็ได้รู้ความจริงว่าคือ อิวาตะเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ อึ้งช็อกรู้สึกเสียใจในแบบที่แบบ ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเหมือนกันนะครับผม เกลียดมะเร็งมากขอบอก สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะ บอกนะครับผม กับอิวาตะนะครับถ้าฟังภาษาไทยออกนะครับผม อยากจะบอกว่าคือ เรานะครับจะจำเขาในขณะที่ สละเวลา ถึงสามอาทิตย์นะครับเพื่อทำให้ Super Smash Bros. Melee นะครับ เสร็จทันตามกำหนด เราจะจำเขาว่าเขาเสียสละเงินรายได้ตัวเองถึงทุกครั้งที่บริษัทประสบปัญหาเรื่องเงิน จากการที่เครื่องเกมที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขาเนี่ยขายได้ไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ เราจะจำเขาว่าเขาเนี่ย ได้เคย port ระบบต่อสู้ของ Pokémon Stadium นะครับผมโดยไม่ต้องมี reference sheet เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เราจะจำเขาว่าเขาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังซีรีส์ Mother นะครับผมเป็นผู้ที่ผลักดันที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยเกิด ได้อยู่กันมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ เราจะจำเขาว่าเขาสามารถเอา map ของฮันโตนะครับไปใส่ในภาค Gold and Silver ได้อย่างน่าทึ่งทั้งที่ memory ของตลับเนี่ยก็แทบจะไม่พออยู่แล้วนะครับ เราจะจำเขาว่า เวลาเขามานำเสนอ Nintendo Direct เราจะเฝ้าหน้าจอรอดูสำเนียงภาษาอังกฤษของเขาเสมอ นะครับ ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างแต่เราก็ตั้งใจฟัง ทุกๆครั้ง เราจะจำเขาว่า เขาเป็นผู้ที่ ต่อสู้นะครับต่อกรกับตลาด mobile มาตลอด ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตลาด mobile เนี่ยไม่สามารถ รุกตลาด handheld นะครับผมได้ถึงได้จนถึงทุกวันนี้ เราจะจำเขาว่า ผู้คนมากมายนะครับที่เกลียดเขาไม่ชอบเขาเนี่ยมีมากขนาดไหนนะครับ แต่พอมาวันนี้พวกเขาเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่มาแสดงความเสียใจ ที่วันนี้ไม่มีเขาอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ พวกเราจะจำเขาคนนี้เอาไว้ตลอดกาลไม่มีวันลืม คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดในวงการเกมครับ ซาโตรุ อิวาตะ คุณสุดยอดมากครับ